ใครที่สนใจเติมทองแบบราคาถูกนะฮะให้ทักไปที่เพจ OverTopup นะฮะ เติมแบบ ไอ ดี Pass ปลอดภัยไม่โดนแบนแน่นอนนะครับผม ก็สามารถกดลิงก์เพจใต้คลิปนี้ได้เลยนะฮะ โอเค สวัสดีครับผมอยู่กับผม TTKT Studio นะฮะ คลิปนี้มาเทียบค่าพลัง Oblak นะฮะ เวอร์ชันไหนโหดสุดสำหรับ Oblak นะ ก็มีอยู่ สาม เวอร์ชันเท่านั้น มีไม่เยอะ มี Standard มี Club Selection เก่า อันนี้คือเก่าแล้วนะ แล้วก็ตัวล่าสุด Club Selection ล่าสุดนะครับผม เวอร์ชันไหนโหดสุด Standard น่าจะไม่ต้องเทียบละมั้ง อ่ะถ้า Standard กับตัวเก่ามา ถ้า Standard กับตัวเก่า พวกค่าพลังสีแดงขอไม่นับ เพราะว่ามันก็ไม่ค่อยได้ใช้อ่ะนะ ขอไม่นับนับเฉพาะกระโดดนะครับผม กระโดดในตัวเก่าเอ้ยตัว Standard ดีกว่านะ นะแต่ความเป็นประตูเนี่ยเท่ากันนะครับผม จับบอลตัวตัวตัว Future ดีกว่า ปัดบอลตัว Standard ดีกว่านะครับผม ปฏิกิริยาตัว Future ดีกว่ายืนตำแหน่ง Future ดีกว่า ทีม play style Future ดีกว่า ก็ชัดเจนว่า Standard ยังยังสู้พวกนี้ไม่ได้นะครับผม แต่ก็โหดอยู่นะ Standard นะ แต่ก็ถ้าถ้าดูเฉพาะผู้รักษาประตูจริงก็เทียบพวกนี้ไม่ได้นะครับผม โอเคก็เป็นตัว Club Selection แหละที่ดีสุดนะ และตัวล่าสุดล่ะ มา ซึ่ง overall เก้าสิบหก เหมือนกันนะ โอ้โห ดูจากทรงแล้วนะครับผม สีแดงเนี่ยจะจะไปฝั่งฝั่งตัวเก่ามากกว่านะ สีแดงเนี่ย มากระโดด กระโดดพลังการยิง พลังการยิงเนี่ย ตัวเก่าดีกว่า กระโดดตัวตัวล่าสุดดีกว่านะ ดีกว่าสามเลยนะนะแสดงว่าโดดปัดเนี่ยค่อนข้างดีเลยนะครับผม แข็งแกร่งตัวนี้ดีกว่า แต่เน้นกระโดดว่ะจริงนะ กระโดดตัวนี้ดีกว่าอ่ะกินนิดหนึ่งนะครับผม อ่า ชัดเจน ชัดเจนมาก ตัวนี้แม่งไปไปเพิ่มอะไรก็ไม่รู้อ่ะ แต่พอมามาตำแหน่งผู้รักษาประตูคือคือลบอยู่นะ ความเป็นประตูเนี่ยนะครับผม goalkeeping เนี่ย ตัวตัวล่าสุดดีกว่านะครับผม goalkeeping ล่าสุดดีกว่า จับบอลเนี่ยเท่ากัน ปัดบอลล่าสุดดีกว่า ยืนเอ่อเอ่อปฏิกิริยานะครับผม ปฏิกิริยาเนี่ยความว่องไวเนี่ยตัวล่าสุดดีกว่า แต่ยืนตำแหน่งเนี่ยตัวเก่าดีกว่านะครับผม แต่โดยรวมทุกอย่างแล้ว ตัวนี้ดีกว่า และและทีม play style ก็กินขาดนะครับผมก็ Oblak นะมันมันก็ไม่ได้มีหลายเวอร์ชันนะนะและ boost แล้วได้ประมาณ เก้าสิบแปด มั้งนะน่าจะได้ประมาณ เก้าสิบแปด ไม่ถึง เก้าสิบเก้า นะครับผมก็ Oblak ก็น่าจะเป็นตัวล่าสุดที่ดีที่สุดนะครับผมดูไม่ยากนะดูไม่ยากดูเฉพาะค่าพลังที่มันจะเป็นสำหรับผู้รักษาประตูนะก็ดูไม่ยากนะก็เป็นตัวล่าสุดที่ดีที่สุดนะครับผมสำหรับ Oblak นะนะฮะแต่ก่อน safe มากเลยนะโคตร safe อะ Oblak พวกสเตเกนพวก Oblak เนี่ยโคตร safe เลยนะทุกวันนี้คือคือเริ่มเริ่มเงียบแล้วเริ่มไม่ค่อยมีคนอยากได้อยากเปิดแล้วนะครับผมโอเคนะประมาณนี้สำหรับเทียบค่าพลังเวอร์ชันไหนสุดสำหรับ Oblak นะก็เป็นตัวล่าสุดดีกว่านะดีสุดนะครับผมนะแล้วก็ตัวนี้ที่สองเพราะว่ามันมีแค่สามเวอร์ชันนะครับผมโอเคประมาณนี้แล้วกันนะฮะยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์และกดกระดิ่งด้วยนะครับผมวันนี้ไปลาบ๊ายบาย let's go.